แล้วก็ยังไม่รอด
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยว เจดีย์ลับนะครับบ้านซองกาเรีย นะครับ ก็โอ้ย ไม่ได้ขี่นานขี่ไม่ง่ายเลยครับเนื่องจากว่ามันเป็น ร่องนะ เป็นร่องนะครับขี่ยากทีเดียว นะครับทางเป็นดินครับ ก็ถือว่า สบายๆนะ เพราะว่าทางลูกรังเราเคยขี่มาแล้ว
เป็น
แต่ว่า
อักเสบ
มันเป็นร่องเป็นเนินหลังเต่านี่แหละครับ
กล้ามเนื้อ เป็นบ่อยครับ
เป็นรอยมอไซค์รอยล้อรถยนต์
บางวันเนี่ยโอ้โห
ยากครับ
ขึ้นเลยครับ
ยากทีเดียว
ที่ขาไม่มีแรงเลยอะ
เนื่องจากว่าผมไม่ได้ขี่ล้อนานแล้วนะครับ
แป๊บลงขาครับ
ไม่ได้ขี่ล้อมา
ทรมานอยู่ครับ ทำอะไร
หลายเดือน เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน
เกินวัยครับทำอะไรเกินวัย
พอดีเพื่อนๆคุยกันอยู่
ไม่ดูอายุไม่ดูกำลังตัวเองอะครับ เขาเรียกแล้ว
ปิดก่อน ก็เนื่องจากว่าผม ไม่ได้อยู่ที่ตัวจังหวัดกาญจนบุรีแล้วครับขึ้นมาทำงานที่สังขะนะ ก็ มาอยู่นี่คนเดียว เนี่ยครับยากครับ เนื่องจากมันเป็นหลังเตา ผมขี่ จะหล่นไหม ซ้ายเป็นเหวนะครับ ซ้ายเป็นเหว รอดไม่รอดรอดไม่รอด โอ้โห ยากครับยากครับ โอ้ ขาอ่อนไปเยอะครับยอมรับว่าขาอ่อนลงไปเยอะ โละชันมากนะครับเมื่อกี้นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าลงจะลงได้ไหม ถ้าลงไม่ได้ก็จูงลงครับไม่เสียศักดิ์ศรี นะครับ เราไม่มีศักดิ์ศรีอยู่แล้วนะ ยังไงก็ได้ครับสบายๆขี่ได้ก็ขี่ขี่ไม่ได้ก็จูง นะ ไม่ฝืนครับแต่ว่า รู้ตัวครับขาอ่อนลงไปเยอะครับเนื่องจากว่า มันเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็ มีอาการเป๋ขี่ไม่ได้ อันนี้ครับมีอาการสะบัดโอ้ตกร่องมอไซค์ มีอาการสะบัดครับ มีอาการสะบัด ผมมาด้วย Sherman S นะครับวันนี้ Sherman S เมื่อวานผมเอามอเตอร์ไซค์มารอบนึงแล้วนะครับมาสำรวจ มันสุดยอดมาก โอ้โห เป๋ครับเป๋ เมื่อจากว่ามันเป็นแบงค์นะ มันเป็นแบงค์ ขี่ขึ้นยากครับ ยากนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นหลังเต่าแล้วก็เป็นร่องนะครับตอนนี้ผมจะตกร่องอีกแล้ว ตอนลงฮะ อาจจะจูงลง นี่ หน้าแล้งนะหน้าแล้งมาได้ เป็นถนนดินแบบนี้ ถ้าหน้าฝนนี่คือ น่าจะจบครับลื่นครับ เดี๋ยวไว้รอหน้าฝนจะหลอกเพื่อนๆที่เมืองกาญให้มา หลอกเพื่อนๆที่เมืองกาญให้มา โอ้โหดูทางครับ ความจริงก็คือต้องขี่แบบมอไซค์คือต้องอัดขึ้นอย่างเดียว เราอย่าไปชะลอบางทีเล่นล้อเนี่ยเรากลัวล้มครับเราก็จะขี่ช้าๆ พอขี่ช้าปุ๊บการทรงตัวก็ไม่ดี การผ่านอุปสรรคก็ลำบาก ขึ้นมาบนเขาก็ตอนนี้ ไม่ต้องถามว่าป่าอยู่ไหมนะครับเป็นป่ายางหมดละ ฝั่งโน้นก็ยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่ก็มีรอยถากถาง นะครับ ฝั่งขวามือ แต่ว่าเนี่ยดูครับทางลงแบบนี้ เอ้ยทำไมผมควบคุมล้อไม่ได้เลยผมดูก่อน ยางแบนหรือเปล่า ยางไม่แบน ยางไม่แบน แต่ว่าผมอ่อนเอง จะไปถึงเจดีย์ไหม ขากลับจะจูงกลับไหม เดี๋ยวว่ากันผมอ่อนเองครับผมอ่อนเองมันเนื่องจากมันเป็นเนินหลังเต่า และเป็นร่องนะ ผมจะไปซ้ายมือ มันไปได้ทุกเส้นนะเมื่อวานครับมาเส้นนี้ เส้นกลางนี่ทิ้งละ ไปซ้ายไปซ้าย โอ้ยทางลงชันครับ ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วย ผมอาจจะโดดนะครับ โอ้ ไม่ได้ขี่ล้อนานครับขาเริ่มอ่อน เรียกว่าอ่อนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าการขี่ล้อนี่ต้องใช้กำลังของขา ค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าผมนี่ทิ้งไปนานทิ้งไปหลายเดือน ขี่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ที่บ้านเฉยๆบนถนนปูนอะไรแบบนี้ก็ เนี่ยมันถนนมันถ้าไปสมัยก่อนผมกับเพื่อนๆนี่คือต้องไล่กวดกันนะครับแบบนี้ สนุกครับ แบบนี้ไล่กวดกันสนุก พอจะขึ้นไปเขาแล้วก็ลงได้นะเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวไปข้างล่าง ขากลับอาจจะขึ้นไปทางขวา เราไปตามทางก่อน เพื่อความไม่ประมาทนะ ไม่แน่ใจว่าแบตหมดตอนไหนนะ เอามาก้อนเดียวด้วยไม่ได้เอาแบตสำรองมา ไม่ได้ไปสำรองมานะครับ เนี่ยถ้าเป็นผมอยู่กับเพื่อนๆทางดินแบบนี้โค้งแบบนี้ โอ้ไล่กันสนุกครับ แต่ว่า ผมคงสนุกด้วยไม่ไหว เนื่องจากว่าขาอ่อนครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ผ่านโค้งนี้ไปก็ใกล้ถึงแล้ว เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมา ดูเจดีย์วัดซองกาเรียนะครับไตรมิตรเนาะ ผมเห็นอยู่บนยอดเขานานแล้วแต่ก็ ไม่ได้มาสักทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นล้อเดียวก็ความจริงยากไหมไม่ยากครับ เหมือนเราขี่จักรยาน แต่ดูครับทางลง โอ้โห อันนี้ต้องทิ้งตัวลงมาเลยนะครับอย่าไปลังเล อย่าไปลังเลนะครับถ้าทางลงแบบเมื่อกี้นี่ความชันค่อนข้างชันทีเดียวนะครับ ขากลับนี่มีจูงครับ ขามาแรงยังเหลือนะแต่ตอนนี้ขาไม่เหลือกำลังแล้วเหลือประมาณสักกิโลเดียวครับ เหลือกิโลเดียว ใครที่สนใจนะฮะสำหรับอยากเล่นล้อเดียวนะครับก็ ทักทายกันได้นะมีสามารถแนะนำได้ ผมไม่ใช่พ่อค้านะครับแต่ว่าแนะนำเพื่อนๆได้ใครที่สนใจ อยากจะเล่นล้อเดียวไฟฟ้านะครับ มีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับราคาไม่แพงมากนะครับเหมาะกับการ ติดรถนะครับ เอาไว้เวลาไปไหนมาไหนจอดรถไกลๆ ไปตลาดนัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ สามารถจอดรถแล้วก็ใช้เดินทางในระยะสั้นๆนะครับเข้ามายังจุดหมายได้แล้วก็ จูงใช้จูงนะ เข้าห้างเข้าตลาดอะไรได้สะดวกนะครับ แต่ใครที่ชอบ touring ชอบ adventure ชอบลุยๆนะ ก็ต้องล้อโตขึ้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับการลุยนะครับไว้ออกทริปโดยเฉพาะเลย อันนี้น่าจะเป็นเนินเขาสุดท้ายแล้วครับ จะถึงแล้ว ผมไม่ได้จอดถ่ายมุมอื่นเลยนะครับอัดอย่างเดียวแต่ว่าเนี่ยมันเป็นร่องเนี่ยถ้าผมลงร่องเนี่ยก็จะสะบัด นะครับขี่ยากพอสมควรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราไม่ได้ขี่ มาหลายเดือนครับโอ้โหชันมาก ประมาณ 40 ถึง 45 องศา แต่ว่าเชอร์แมนเอสนี่ก็สบายๆครับ ขึ้นมาได้ละ เห็นเจดีย์แล้วครับ ตอนแรกเกือบถอดใจตั้งแต่ข้างล่างเหมือนกันว่าจะ ขึ้นมาไม่ถึงตอนนี้ก็เริ่มมีอาการปวดเอว เนื่องจากการเกร็งนะ ปวดเอวปวดน่อง แต่คนที่ขี่เก่งๆนี่เขาขี่สบายๆฮะถึงแล้วครับ วิวข้างบนสวยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ เมื่อคืนมีฝนตกนะเมื่อวานมาไม่มีน้ำขังวันนี้มีน้ำขัง ทางขวามือนี่นะ มีทางลงนี่ด้วย ครับก็มาถึง เจดีย์แล้วสวยมากครับสวยมากและนี่ก็คือวิวรอบๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะหมู่บ้านซองกะเลียนี่ น่าสงสาร เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับแล้วก็ มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นห้วยซองกะเลียแต่เชื่อไหมครับว่า ชาวบ้านเองไม่ได้ประโยชน์จากตรงนี้เลย เป็นคนที่อื่นเป็นนายทุน เป็นคนที่อื่นมาลงทุนครับชาวบ้านเองก็ อยู่กันตามอัตภาพครับ มันมีทางลงไปนี่ โอ้ถึงเลยเดี๋ยวผมลองลัดขากลับลองกลับทางนี้นะ มันมีทางลัดลงตรงนี้ ลงไปหน้าเขาเนี่ยไอ้ตรงเขียวๆฝั่งนู้นก็เป็นป่ายางนะป่ายาง ตรงลงชายเขาตรงก็เป็นห้วยซองกะเลียครับ ก็มีการทำมาค้าขายอะไรต่ออะไรกันนะแต่ว่า ชาวบ้านเองไม่ได้ประโยชน์นะครับข้างบนก็มีพระยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ มีพระด้วยนะครับ คาถาบูชาเจดีย์ศรีนรงค์ธรรมนะครับ ก็ใครที่มีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวกัน นะครับทางรถยนต์ธรรมดาขึ้นมาได้นะ นู่นเห็นไกลๆนู่นห้วยซองกะเลียนะ จะไปถึงอำเภอสังขบุรีก็จะลัดเลาะตามเขาไปครับไปถึงนู้นนะครับ ไปถึงอำเภอสังขบุรี นะครับ เดี๋ยวพาไปดู หมู่บ้านเนี่ยครับ อันนี้คือหมู่บ้านซองกะเลียนะครับชาวบ้านอยู่กันที่เห็นควันตรงนี้ก็คือวัด ซองกะเลียจะอยู่บนโน้นยอดเขาฝั่งโน้นก็เป็นของ ผู้นำท้องถิ่น ก็จะประมาณนั้น เห็นเป็นเส้นขาวๆตรงนู้นคือสนามบินเก่านะครับเป็นสนามบินทางทหาร แต่ปัจจุบันก็โดนยึดไปแล้วนะครับโดยชาวบ้านนะครับก็มาทิ้งขยะบ้างอะไรบ้างนะครับ แนวนี้จะเห็นว่าป่าธรรมชาติแล้วก็ป่ายางนี่ก็ลุกเข้ามา เกือบ 100% อีกไม่นานนะผมว่าน่าจะเป็นป่ายางทั้งหมด นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวใต้นะมาอยู่สังขะก็นำยางมาปลูกที่นี่นะครับเนื่องจากว่าอากาศเหมาะสมนะครับ ชาวบ้านเองที่นี่ ถ้าเป็นกะเหรี่ยงเองนี่ก็หนีอย่างเดียวครับเนื่องจากว่าตัวเองไม่มีสถานะทาง อะไรนะเรียกว่าไม่มีบัตร ส่วนใหญ่ก็เป็นชนกลุ่มน้อยที่อยู่ตามภูเขาอยู่ตามป่าอยู่แล้วนะครับเขาก็จะถอยหนี ใครมาชี้ว่าตรงไหนเป็นที่ของเขาชาวกะเหรี่ยงพวกนี้ก็จะหนีอพยพหนี ก็จะไม่ต่อสู้ไม่ปะทะนะครับส่วนใหญ่ก็จะยอมนะครับ อันนี้คือบรรยากาศครับ บรรยากาศ สวยๆมีเจดีย์อยู่5องค์มีองค์กลางเป็นองค์ประธานนะครับ ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงเลยทีเดียวนะครับมองเห็นไกลๆนะครับมองเห็นไกลเลยทีเดียวนะครับ สวยครับ ดูฮะเทือกเขาสลับซับซ้อนนะครับ ตรงนู้นเห็นขาวๆนู่นนะครับอันตรงนั้นน่าจะทำเป็น จัดสรรที่ดินจัดสรรแล้วนะครับเริ่มมีการจัดสรร แบ่งที่ดินขาย นะครับก็นายทุนเช่นเดียวกันครับไม่ใช่คนท้องถิ่น นะครับ โอเคเดี๋ยวดูว่าเราจะกลับได้ไหม จะจูงจะทุลักทุเลแค่ไหนเดี๋ยวรู้กัน ไป เอาละครับเราลงอีกทางหนึ่ง นะครับเราขึ้นมาจากทางด้านหลังนะครับวันนี้เราลงด้านหน้า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะไปได้ถึงไหม จะลงไปถึงหมู่บ้านได้ไหมแต่ทางกว้างครับทางกว้าง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะกว้างไปถึงตรงไหนนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันอันนี้ก็คือ เป็นทางตรงที่สุดและก็ใกล้ที่สุดนะครับในการขึ้น ชมหรือขึ้นมาไหว้พระเจดีย์นะครับ แต่เมื่อสักครู่เป็นทางอ้อมนะอ้อมไปยังสวนยางชาวบ้านเขา เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์มาได้พอมอเตอร์ไซค์มาได้ล้อเดียวอย่างเราก็มาได้ครับ แต่ดูครับทางดิน ก็วันนี้ค่อนข้างประมาทนิดนึงนะสมัยก่อนตอนเล่นล้อใหม่ๆนี่โอ้ ไม่กลัวครับแต่เดี๋ยวนี้เริ่มกลัวนะ โอ้ลงชันมากครับ ชันมากครับสงสัยต้องมีจูง ต้องมีจูงแต่ก็จะสู้ไปก่อน สักระยะหนึ่งนะ ต้องมีจูง ผมกลัวไอ้ล่องอย่างเดียว ล่องกับหลังเต่าครับ ชันครับชันครับ เอสยังเอาอยู่ เอาไม่อยู่นี่โดดลงอย่างเดียวครับโดดลงอย่างเดียว โอ้ชันมากครับโอ้โอ้ยทางโอ้ยโอ้ย ชันครับดู โอ้ยผมยืนยังไม่อยู่เลยครับไหล ยืนยังไหล เห็นนะ โอ้ยยืนยังไหลอะครับยืนยังไม่อยู่ ยอมครับยอม เราอย่าไปเก่งครับ เราอย่าไปเก่ง ความจริงถ้ามันวิ่งพรวดเลยทีเดียวเนี่ย ได้อยู่ การจูงไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับหนึ่งก็คือ save ตัวเอง ไม่บาดเจ็บ สองก็คือ save เครื่องเราด้วยนะ ถ้าเราไปฝืนเนี่ยแล้วเราไม่เอาไม่ได้จริงๆเนี่ยเราอันตราย แต่เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นทางดิน นะครับ ก็เลย กลัวนิดนึง กลัวการลื่นนะ ไม่แน่ใจน่าจะลงมาถึงแล้ว น่าจะง่ายแล้วแต่ว่าไปยังไงต่อ ตอนนี้ไปยังไงต่อ อ๋อต้องไปนู่นนะครับถึงหมู่บ้านแล้ว โอ้ขึ้นใกล้ๆแค่นี้เอง โอ้ขึ้นใกล้ๆขึ้นใกล้ๆ ไปขวามือนี่ลงห้วยน้ำ โอ้มีข้ามน้ำหน่อยนึง ไอ้ย่าชันครับ นี่ถ้าเอาไม่อยู่นี่ลงน้ำเลยนะ ทางไม่เรียบด้วย ทางไม่เรียบด้วย ลงมาแล้วครับ เอาอยู่เอาอยู่ แต่ว่าจะข้ามน้ำยังไง เดี๋ยวไปข้ามตรงจุดนู้น นี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ขี่ข้ามนะครับโอ้ เดี๋ยวนี้ใจไม่ด้านพอครับ ลูกอะไรนะแดงๆจูงขึ้นไปครับ เราอย่าไปซ่าครับอย่าไปซ่านี่ บ้านหลังนี้ เคยไฟไหม้นะบ้านหลังนี้เคยไฟไหม้แล้วผมก็รับบริจาคมา ทั้งไม้ทั้งอะไรหลายอย่างเนี่ยเคยเอามาบริจาคให้ นะครับตรงนี้ ความจริงตรงนี้ขี่ขึ้นได้ครับแต่เราไม่ซ่าครับ เราเป็น เครื่องดื่มที่เปิดไว้นานแล้วเลยไม่ซ่าอ่ะ ไปครับเข้าหมู่บ้านแล้ว เป็นจะงอยปูน อันนี้ต้องยกแล้วครับ ไม่ยกครับขี่มาได้แล้ว เอาละครับ ถึงหมู่บ้านแล้วโอเคครับ เดี๋ยววันหลังพาไปเที่ยวไหน เดี๋ยวจะได้นำคลิปมาฝากกันนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ